สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องจ่อยสาวลาวเนาะซึ่งในคลิปนี้น้องจ่อยจะมาเฮ็ดอาหารให้ทุกคนเบิงเนาะเพราะว่าทุกคนอยากห็นน้องจ่อยเฮ็ดอาหารน้องจ่อยกันเลยมื้อนี้เขาจะมาเฮ็ดอาหารซิเป็นจังไหนเขาก็ต้องเบิงนํากันเนาะเพราะว่าน้องจอยได้ اد. ไปซื้อหอยอยู่ที่ตลาดเนะาะกระบแพงดอกประมาณ6 0 0ันซื้อมาแลกก็มาแกงใส่ผักนังเลิศอยียงแนะ่แหละเดี๋ยวเฮาจะให้ทุกคนไปเบิงนากันเนาะว่ามันสิเป็นจังไห๋เพราะว่าก็เป็น ครั้งแรกที่น้องจอยซีได้อ้อมหอยฮ่ะนะเพราะว่ากบับโบเคยเฮ็ดแล้วก็ที่สําคัญก็กคือโบเคยเบ,บิง่งเนี่ยและในคลิปนี้เขาก็ยังจะได้โทรหาไม่ญ่อีกคือน,นึงเนาะว่าว่าเป็นจังได <c oughs> <t> <c oughs> เพราะว่าน้องจอยกับโบ่คยเป็นประไดเท่าเอาเลื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอาหารที่มันขาวนะทุกคน้ายามมันบบสุกแน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันนี้ได้เป็นออมยมา้หอยนี่ราคาเจ็ดพัน ไปเมื่อวานนี้ถุงหนะ้า่ะถุงน้อยตัวนี้นหน่อยหนึ่งแต่ไปเมื่อนี้เห็นแต่ตุวเจ็บน้องใยก็เลยเอาเลยหอยก็มีแต่ตุ๊กตุ้ยเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดไปเว้ยเป็นบอกว่าสามารถออมกินได้เลยเพราะว่าหอยมาแต่เมื่อวานนี้หอยมาแต่นั้นมีแต่ตุ๊กตุ้ยเลยส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องปรุงของน้องจอยเองก็คือหัวซีไครหัวซีไครก็ตุ้ยตุยกะมีผัก พักนางตู้ล่ะกะซื้อมะพริกนําพักนางตู้ล่ะกะมีพักนังเลือดนําอยู่ในไหนล้ะกะซื้อหวานเนาะเดี๋ยวเขาซีขึ้นไปหากระเกยกบกอุปกรณ์นเหตุตอนตอนนี้เพราะว่ากระํำแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้เขาเชเฮ็ดเมนูอ้อมหอยหทุกคน ตอนเขาจะแกงหอยเนาะทุกคนเขาก็ต้องได้มาต่อยก้นหอยเป็นแค่ต่อกี่สองหลังจากที่ซื้อหอยมาแล้วก็มาต่อยก้นหอยต่อไปโอ้ยก็เจ้าบอกว่าอันนั้นถ้่เราบสถ่อยก้นหอยแต่เวลาเรากินหอยแล้วมันสิกี้เงี้ยเพราะมันบอกคือต้มถ้าต้มก็ซีกี ตัวยาจะลาบุถามแม่ค้า <c oughs> ก็จะว่ากินได้เลย <c oughs> เพราะว่าเซไว้แล้วเ <c oughs> ขาจะบอกว่าจอย่อยก็ได้จจะเถอะ ซึ่งตอนนี้เนาะมันก็เป็นขั้นตอนที่น้องโจยนะได้ต่อยก้นหอยเป็นที่สําเร็จแล้วเนาะทุกคนซึ่งขั้นตอนต่อไปนั้นน้องโจยจะท,ทําท่าทูหาไม่ใหญ่เนาะเพราะว่าน้องโจยค่าสามารถยืดสูตรได้เพราะ่าหลังจากนั้นเราก็เลยจําเป็นต้องได้โทหาไม่ใหญ่เนาะทุกคนเดี๋ยวทูห่าเมยใหญ่ก่อนทาม่ใหญ่ก่อน หอยบ่อนบ่อรู้ไหยังก็เขาซื้อหอยมาเจ็ดทันเนี่ยเขาซื้อมาแล้วพักนางเลิศนะเขาจะพูดว่าต้มหอยมันก่อนบ่อแล้วควายเอาเขาเบ้อลงเหมืนนะต้มหอยเห็นมังว่ามันชุบก่อนมาแม่ห่อใส่น้ำกัานเลยแม่มาแม่ เออเออคนห้อยแหละมีสสมยู่ม่อ๋อยมใส่ก็ได้เขาเบื่อนี่ใส่แต่เขาเบื่อผมได้ใส่ยานางในน้องแม่เอายานางบทัานแล้วห่อตำเขาเบื่อแล้วเลยห่อหนุกว่ามันหานวกว่ามันบ่มียานาแล้วก็มัวนที่คล้่เหลน้องแม มีเสือห้อยมือนีอยู่ตลาดมีแต,ต่โต๊ดต,ต,ติดตุ้ยอยแม่เลยมีแต่โต๊ดติดตุ้ยเมือนีจะขึ้นข้า,กาวก็แม่งส่ะช่วงนี้อาหารที่แถวเบี้ยงเขากัเริ่มเอามาขายแหละเป็ปพวกอาหารบ้านเขานะคะพวกมันกับหมูฟอยมีเต็มสวนดอกมีแต่พวกฟอยนี่แหละลายแม่อนฟอยเซอร์ลี่ เท่หาหนึ่งวันไปเมื่อวานนี่ห้อยอยู่น่ะมียุ่งหาพันเธยเฮาหาักบริสุทธิ์เมื่อวานนี่คิดว่าอันนั้นนะคิดว่าเขาเจ้าสีมาไปมือนนันแหละบัสตัวหาพันนะแล้วก็เจ้าพักมาเจ็ดพันหลังจากที่เฮาได้โทรถามแม่ใหญ่แล้วเนาะเฮาก็เลยจะมาต้มผักนางเลิศให้มันเปื่อยเพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่นบอกว่าให้ต้มผักนางเลิศให้มันเปื่อยแล้วค่อยเอาหอยลงเนาะทุกคนมันจะได้แบบ แซ่บเราอะนะ้าพักนั่งเลิศดโบเปื่อยแล้วมันจะบวดแซ่บราเวลาอ่อมหรือว่าแกงหอยเนานะสําหรับสูตรนี่เขาก็เลยต้องทําตามสูตรแม่ใหญ่พอน้องจ้อยกะพึ่งเห็ดเป็นขังแหลกเนาะถ้าผู้ใดอยากสามารถเอาไปเห็ดกะเอาไปลองเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันสิเป็นแบบใด จากที่น้องจอยได้แบบรอให้เขาเบื่อสุกเนาะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะก็ได้ปรุงรดเรียบร้อยเนาะเพราะว่าสิ่งที่น้องจอยปรุงรสแม่นมีปลาแดกแล้วก็แป้งนัวแล้วก็เกลือเนาะแล้วก็แค่นั้นนะทุกคนถ้าผููได้ยากปรุงแบบใดกะเออสามารถปรุงได้ตามใจมากเ้อแต่สูตรน้องจอยมันแบบนี้เนาะทุกคนแค่ตอนนี้กะคือสิสุกละละเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด เพราะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่แบบอืมแต่ก่อนกันมีแต่แม่ไงห,หรือว่าแม่เลที่เป็นคนออมเวลาเขาซื้อหอยหรือว่าเขางมหอยมาฮานะทุกคน นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เฮาได้อ้อมหอยนะทุกคนก็ถือว่าออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะตอนนี้เฮาก็กำลังทําการตักใส่ถ้วยเพื่อจะได้เอาไปหั่ปลาทาเนี่ยสำหรับรดซัดต้องจอยซีมแล้วแม่นโอเคเนาะทุกคนถือว่าเออคล้ายๆสีมือไม่ใหญ่เลยบดตตางกันเลย คี่จริงกะว่าสามารถเทียบไม่ใญ่ได้ดอกแต่กะเฮากะได้ลอกเลียนแบบจากสูตรไม่ญงมาติมส่วนนะทุกคนกระแซบแท้แน่นอนเพราะว่าเฮานอกจากเฮาที่กินแล้วเฮาจะแบกไว้ให้ปู่หรือว่าเคหรือแอนห้องจีนน้ำทุกคนไปให้ซีมันกระแซบสมัยเจ้าที่นี่แนมแซบแน่นอนเพราะวันนี้สี่มือข้างแรกเลยนะทุกคนจังได่นีถือว่าท่านนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเฮาจะ ไปกินกันครอบใจทุกคนที่เบิ่งการที่เบิ่งตั้งแต่ตนน้นเนาะจนจบสำหรับวิธีแจงหอยของน้องจอยครอบใจใหลายๆจงไงทุกคนกาถือว่าจบกไปแล้วเนาะสำหรับคลิปน้องจอยที่เป็นคลิปทำอาหารเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องจ่อยกะฝากกดไลค์และก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ่อยในเดอ้อเพราะว่าคลิปนี้น้องจ่อยเป็นคลิปที่น้องจอยตั้งใจเฮ็ดออกมาโดยเฉพาะเนาะทุกคน เพราะว่ามาจากหลายคำย,ออยีกฮองจะให้น้องจอยแต่งอาหารหรือว่าแต่งกิจนั่นเองแต่ตอนนี้เฮาก็ได้ทำำําสําเร็จไปแล้วนะทุกคนเรื่องแซบรือบวัวแซบน่ะแซบนแน่นอนนะทุกคนสำวแรกคลิปนี้มันเพาะกันคลิปหน้าเลยทุกคนสำบแรกคลิปนี้ไปแล้วเบ้ยจ้